สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมจะพามาชมเหรียญหยดน้ำ รุ่นแรกของแปะโรงสี ปีสองห้าสองสาม ทองแดงผิวไฟสวยๆเลย อันดับแรกก่อนจะลงกล้องดูก่อนเลย ดูตรงหน้าผากก่อนเลย ตรงเนี้ย รอยนูนเว้าเนี่ย เนี่ยรอยเนี่ย สำคัญ ต้องเป็นธรรมชาติ ไม่เหมือนปรุงแต่งขึ้นมาใหม่ เห็นไหม รอยยับย่นที่หน้าผาก มองระยะไกลจะเห็นก่อนเลยเห็นไหมก่อนเราจะลงกล้อง ดูรอยนี้ก่อนเลยรอยเว้ารอยเนี่ย สำคัญ เรามาลงกล้องกัน อย่างแรกเลยเหมือนเดิมไหมเม็ดตา ฝั่งนี้กลมมากเลยไหม กลมแล้วคมเลยไหมเม็ดตา กลมแล้วคมเลย ฝั่งนี้ก็คมมาก แล้วดูเม็ดไฟตรงหน้าผาก เหมือนจะมีสองเม็ดติดกันนะ ดูเห็นไหมเหมือนจะมีเม็ดหนึ่งแยกออกมา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องโฟกัสไม่ดี เห็นไหม กล้องไม่โฟกัสเออเนี่ยโฟกัสละอ่ะเห็นไหม อืมมันจะมีสองเม็ดนะ เห็นไหมแล้วดูลายผม เห็นไหม คมมากนะเส้นผมตรงบนข้างบนเนี่ย ลายผมมันเนี่ยเส้นพวกนี้คมมาก คมเป็น เป็นแท่งคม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 เลย เห็นไหมคมหมดเลย คมเป็นเป็นเส้นคมเลยอ่ะเราจะมอง ตอนเราส่องกล้องลงด้วยตาเปล่าเราจะเห็นเลยความคม ไม่ได้เป็นแค่แท่งอย่างเดียวนะ มันจะมีความคมของการกระแทกปั๊มไปด้วย เห็นไหม ร่องจมูกจมูกคมเป็นสันแม่หูคม หูเป็นแท่ง คางคม ในรูจมูกมีรอยปั๊มไหม ดูรอบรอยยับย่นบนใบหน้าก่อนหลวงพ่อ ของ ของแปะโรงสีก่อนใช่ไหม ตรงคางตรงอะไรเห็นไหม กล้องก็ไม่ค่อยจะโฟกัสอ่า มาขอบคางขอบปากพวกนี้ <coughs> นะความคมนะ รอยการกระแทก การขูดแล้วกระแทกเห็นไหมรอยมุมตา พวกนี้สำคัญต้องจำเส้นหน้าผากพวกนี้เขาจะติดแบบ เหมือนติดบางๆนะเห็นไหม อ่า เขาจะมีลายหน้าผากเขาบางนะ เนี่ยเนี่ยจะมองนี้จะเห็นเห็นไหม อย่างนี้จะเห็น แล้วดูกระหนกเลยคมมาก ดูเนี่ยพระปั๊มจะคมแบบนี้เลย เนี่ย พระปั๊มจะคมแบบนี้เลย เห็นไหมจะมีร่องรอยการกระแทกปั๊มในซอก ในอะไรพวกนี้ คมเลย ดูเห็นไหม อ่า ดูฝั่งนี้ อืมเหมือนกันเห็นไหม คมเหมือนกัน นะ ร่องรอยเห็นไหมในซอกในอะไร เห็นความคมมากโอ้ยโทษที่คันคอ <coughs> เราดูเสื้อแปะคอคอนี่คมกริบเลย เม็ดกระดุมนี่เป็นเม็ดคมๆเลยนะ และยอยยับย่นตรงเนี้ยต้องสำคัญตรงหัวไหล่ตรงเนี้ย เขาจะเห็นเป็นบางๆเนี่ย ต้องมี ต้องมี รอยยับย่นตรงเนี้ยเขาต้องมี เห็นไหม เนี่ยตรงนี้สำคัญ ตรงเนี้ยจำตรงเนี้ยไว้ แม้คางคมกระเดือกเป็นเม็ดคมเลยแม้กระเดือก อืม กระเดือกคมๆเลย คมมากเห็นไหมเออ คอคม ตรงนี้ยิ่งคม ถ้าดูพวกเนี้ย เห็นไหม เป็นพระพระปั๊มอ่ะ ดู อืม ให้ดู เป็นพระปั๊มอ่ะ จะคมแบบนี้เลย เนี่ย คมกริบเลยเห็นไหมตามซอกตามอะไรไหม ไม่ต้องชี้มากให้ดูเอา เห็นไหม ดูเม็ดกระดุมเม็ดเสื้อลายเสื้อพวกเนี้ย สำคัญความคมพวกเนี้ย ดูตัวตัด มันตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีกเห็นไหม เสียงเขาจะบอกว่าตัดรอยตัดเงี้ยเก๊ เกส่งมาฉันฉันรับไว้เอง เก๊ยังไง ดูข้างหลัง เนี่ยดูพระเก๊ ดูดิ โหพระปั๊ม ดูดูตัวข้างในพวกนี้ก็รู้แล้วซอกซอยพวกเนี้ย ในร่องในรอยพวกเนี้ยสำคัญ ตัวถูก คมกริบเลย แล้วรอยยับทับยันเนี่ยจะมีต้องมีรอยสูงรอยต่ำ ตรงมุมพวกเนี้ย มุมพวกเนี้ย อืม เขามีรอยสูงรอยต่ำ มาไหม มีความสูงความต่ำเขาอยู่ ดอกจันคมๆให้ดู ไม่ต้องให้บรรยายมากลองดูเอง กล้องไม่อยากจะโฟกัส คมมากตัวหนังสือ ดูหู ให้ดูตัวหนังสือทีหนึ่ง มาดูหน้าแปะลงสีทีนึงเห็นไหม จำตรงร่องแก้มร่องตารอยขูดขีดเนี่ยแค่สำคัญเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยรอยเล็กๆน้อยๆเนี่ย สำคัญหมดเลย ดูคิ้วเห็นไหมคิ้วเป็นคิ้วเส้นน้อยๆเห็นไหม คิ้วไม่ติดแบบไอ้นี่มากไหมคิ้วกำลังน่ารัก ร่องนี่คมมาก ซอกแก้มเนี่ยคมมาก ให้ดูลายผมอีกทีนึง นะ ขนกคมๆแบบนี้เลยอ่ะ คมกริบเลยนะขนกลองดูเอาเอง ครับถ้าพี่ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ Super Thanks ให้ผมก็ได้นะพี่มีแล้ว <laughs> Super Thanks ได้แล้ว ขอบคุณครับพี่ๆสวัสดีครับ